เธอจะออกโรงพยาบาลแล้วเหรอ ใช่ฉันฟื้นตัวได้พอสมควรแล้ว ขอบคุณนะที่นายเสี่ยงชีวิตช่วยฉันน่ะสุยเยี่ยนฉันเป็นหนี้ เธอไม่ได้ติดค้างอะไรฉันทั้งนั้น ถ้าเธอรู้สึกไม่สบายใจก็รับปากฉันเรื่องหนึ่งสิ เรื่องอะไรเหรอ ฉันขอเวลาคิดอีกหน่อยนะ แต่ว่าถึงเวลาเธอก็ห้ามปฏิเสธฉันละ ที่จริงฉันคิดเรื่องนี้มานานมากแล้ว และรู้ด้วยว่าเธอต้องปฏิเสธนะ ฉันไม่ปฏิเสธแน่นอน <laughs> ยายโง่ หมิงฟู อาจารย์หลิน คืนนี้ทานข้าวด้วยกันนะคะ ให้ตายสิ ไม่นึกว่าซูโม่จะดวงแข็งขนาดนี้ ฉันจะทำยังไงต่อดีล่ะ นางนั่นจะมีหลักฐานอะไรในมือบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ จู่ๆก็นัดเธอออกมารบกวนหรือเปล่านะ เออเปล่า ยายนี่หมายความว่ายังไง กำลังทำดีกับฉันเหรอ หรือว่ายายนี่จะกลัวนะ ฉันมีธุระอะไรกับฉัน ฉันคิดว่าเธอน่าจะรู้เรื่องที่ฉันเจอมาแล้ว ฉันก็ไม่รู้ว่าทำอะไรให้ใครไม่พอใจเข้า ถึงได้ถูกคนตามเอาชีวิตแบบนี้ ฉันคงไม่มีสิทธิ์พูดอะไรแบบนี้ แต่ฉันก็หวังว่าเธอจะช่วยดูแลพ่อแม่บุญธรรมให้ดีนะ เพราะฉันคิดว่าต่อไปฉันคงไม่ไปที่สกุลเซี่ยอีกแล้ว ฉันไม่อยากทำให้พวกท่านต้องเจอกับอันตรายไปด้วย เธอจะไม่กลับสกุลเซี่ยแล้วเหรอ ไม่ต้องห่วงนะ ถึงฉันจะไม่ชอบเธอ แต่ถึงยังไงพวกเขาก็เป็นพ่อแม่ของฉัน ฉันจะดูแลพวกเขาเอง งั้นฉันก็สบายใจแล้ว เธอตั้งใจทำอะไรนะ เวลาที่คนจะประมาทนะ จะเผยท่าแท้ออกมาได้ง่ายที่สุด เรื่องที่วานให้เธอไปทำน่ะ เป็นยังไงบ้างแล้ว เรียบร้อย เกมจะเริ่มแล้วนะ ทำแบบนี้จะรู้จุดอ่อนของยายนั่นได้จริงๆหรอ ก็อย่างที่ว่าแล้วนะ เวลาที่คนเราประมาทจะเผยท่าแท้ออกมาได้ง่ายที่สุดนะ ยิ่งไปกว่านั้น <laughs> ฉันคิดว่าคนอย่างหล่อนคงจะรักชีวิตมากกว่าเงินทอง กล้องพร้อม โอเค ทำไมจู่ๆถึงนัดฉัน เธอไม่กลัวถูกจับได้หรือไง กลัวอะไรแล้ว ถึงซูโม่จะไม่ตาย แต่นางนั่นก็กลัวแล้ว นางนั่นบอกฉันว่าจะไม่กลับสกุลเซี่ยอีกแล้ว เธอพูดจริงเหรอ แน่นอน ทีนี้ฉันก็คือเซี่ยเทียนตัวจริงแล้ว ซูโม่จะยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ มันแปลกๆนะ ที่แท้เธอคือเสี่ยเทียนเองเหรอ พวกฉันตามหาซะแทบแย่เลย ปะปะปะพวกแกเป็นใครนะ สกุลเสี่ยค้างเงินเดือนฉันมาหลายเดือนละ ในเมื่อหาตัวเถ้าแก่ไม่เจอ ฉันก็ต้องมาตามที่ลูกสาว เอ่ออะไรนะค้างเงินเดือนเหรอ ก่อนที่ฉันจะเข้าสกุลเสี่ยไม่เห็นได้ยินเรื่องนี้เลยนี่นะ สาวน้อยจะตัวเล็กบอบบาง คงรับมือกับพวกฉันไม่ไหวหรอก วันนี้เธอต้องไปกับพวกฉัน รีบติดต่อพ่อแม่เธอซะ บอกไอ้มันรีบๆจ่ายเงินที่ค้างอยู่มา ไม่งั้นอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจก็แล้วกันนะ สวีเฮอหน้าแกหลอกฉัน ตอนที่แกมาหาฉันไม่เห็นแกจะบอกเรื่องนี้กับฉันเลยนี่ ถ้าอย่าพูดบ้าๆนะ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น ตั้งแต่ที่แม่กับสกุลเฮอมีเรื่องกัน ฉันก็ไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวกับคุณป้าและสกุลเซี่ย แต่สกุลเซี่ยมีเรื่องค้างค่าจ้างอย่างว่าจริงๆน่ะเหรอ อย่าพูดมากเลย มากับพวกเราดีๆ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน พวกแกจับผิดตัวแล้ว ฉันไม่ใช่เซี่ยเทีย ลูกสาวของตระกูลเซี่ยสักหน่อย เยนั่นเยนั่นต่างหากที่บอกให้ฉันอ้างตัวเป็นเซี่ยเทียนน่ะ เยนั่นเป็นหลานสาวของตระกูลเซี่ย พวกแกจับเยนั่นไว้มีประโยชน์มากกว่าจับฉัน ฉันไม่ใช่ใครทั้งนั้น เธอคิดว่าพวกฉันจะเชื่อเหรอ หลานสาวของตระกูลเซี่ยหรือ ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็จับไปทั้งคู่เลยก็แล้วกัน มือไม่พายยังเอาเท้าราน้ำอีกนะ คงต้องหาทางสลัดจากคนพวกนี้ได้ก่อน เธอพูดถูกก็ไม่ใช่ลูกสาวของตระกูลเซี่ย ไม่ว่าตามฐานะฉันจะเป็นหลานสาวของตระกูลเซี่ยก็จริง แต่ฉันไม่เคยได้รับการยอมรับจากตระกูลเซี่ยเลย ถึงพวกคุณจับฉันไปเรียกเงินก็ไม่ได้หรอกนะ แต่ถ้าพวกคุณยอมปล่อยฉันไปแล้วก็ ฉันจะบอกพวกคุณก็ได้ว่าลูกสาวแท้ๆของตระกูลเซี่ยอยู่ที่ไหนนะ เธอพูดจริงเหรอ ฉันไม่มีเหตุผลที่ต้องหลอกคุณ ใช่แล้วพวกเรารู้ว่าเซี่ยเทียนตัวจริงคือใคร พวกแกไปหาเขาเถอะนะ เธอเจอพวกเธอสักครั้งก็ได้ ยังไงฉันก็จำหน้าตาพวกเธอได้แล้ว ถ้าให้ฉันรู้ว่าพวกแกหลอกฉันแล้วก็นะ ก็อย่าหาว่าฉันใจร้ายก็แล้วกัน ไปกันเถอะ ไม่ ต้องมีอะไรผิดปกติ ของผมได้มาแล้ว ขอบคุณล่วงหน้านะครับ ฉันต่างหากที่ควรจะขอบคุณคุณนะคะ หลังจากนี้ก็รบกวนด้วยนะคะ คนกลุ่มนี้น่ากลัวจริงๆ คุณถาวครับ คุณซูพวกผมทำงานเป็นยังไงบ้างครับ อืม ใช้ได้เลย แสดงได้ดีเหมือนเดิม ลำบากแล้วนะคะ ไม่หรอกครับ เป็นเกียรติของพวกผมที่สามารถช่วยงานได้ทั้งสองคนได้นะครับ เอาล่ะ เอาล่ะ ทางด้านพี่ตรงจะช่วยพูดให้นะ แยกย้ายเถอะ ขอบคุณครับคุณถาว พี่ใหญ่สองคนนั้นเป็นใครเหรอทำแบบนี้เป็นการลดศักดิ์ศรีมากไปหรือเปล่าครับ พวกเขาคนหนึ่งเป็นเพื่อนที่พี่ตงตามใจมาตั้งแต่เด็กๆ อีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนของคุณชายหมิงฟาน ไม่ว่าคนไหนเราก็สู้ไม่ได้ การได้ทำงานให้กับทั้งสองคนหมายความว่ายังไงรู้ไหม ก็หมายความว่าเรากำลังทำงานให้พี่ตงกับคุณชายหมิงอยู่ยังไงล่ะเจ้าโง่ เฮ้ยเรียบร้อยไปหนึ่งเรื่องแผนการต่อไป งานแถลงข่าวเตรียมพร้อมแล้วทุกคนต่างก็อยากรู้ว่าทำไมควีนชะตาซูโม่ถึงได้ถูกลักพาตัว <laughs> ต้องคลึกครื้นมากแน่ๆ เสี่ยวไปฉันจะเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จและรอนายกลับมา บอสคุณซู เฮ้ไม่เป็นอะไรแล้ว งั้นก็ดีครับ ซูโม่ทำไมเธอไม่ติดต่อมาหาฉัน เธอกับหลินซือเยี่ยนเกี่ยวข้องยังไงกันแน่เนี่ย เป็นไงบ้างสบายใจได้แม่หมอนั่นจะซ่อนตัวมาหลายปีแต่หลังจากที่คุยกันอย่างสันติก็ยอมตอบตกลงทันที สันติใช่สันติมากๆเลย งั้นก็ดีไปกันเถอะ พวกเธอคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับซูโม่กันแน่ทั้งที่เพิ่งกลับมาแต่กลับเกิดเรื่องเยอะแยะขนาดนี้ งานแถลงข่าวก่อนที่จะไปต่างประเทศเขาเคยปลอมตัวเป็นผู้ชายแสดงภาพยนตร์จนเป็นกระแสดังอยู่ช่วงหนึ่งนะ แต่ไม่นึกว่าครั้งนี้เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดนะ นึกซูโม่แกคิดจะทำอะไรของนางนั่นกันแน่ทำไมจู่ๆถึงได้จัดงานแถลงข่าวล่ะ หืม ดีมากมากันพร้อมหน้าแล้ว ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านที่เสียสละเวลามาร่วมงานแถลงข่าวที่เราจัดขึ้นอย่างกระทันหันในวันนี้โดยในวันนี้เราจะมีด้วยกันทั้งหมดสองประเด็นนะคะ เรื่องที่หนึ่งเกี่ยวกับงานในอนาคตของซูโม่และอีกเรื่องคือเรื่องที่ทุกคนกำลังให้ความสนใจมากในตอนนี้ ก่อนอื่นนะคะฉันต้องขอประกาศด้วยความรู้สึกที่ดีใจมากและเป็นเกียรติอย่างยิ่งว่าต่อไปเนี่ยฉันจะร่วมงานกับทางสตาร์ไลท์ในภาพยนตร์เรื่องใหม่ของผู้กำกับเพื่อนเก่าอย่างเช่นซีหวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบของทุกท่านนะคะ ต่อไปฉันจะขอชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อหลายวันก่อนนะคะ ชี้แจงเอ่อคุณหมายความว่าเรื่องเนี้ยมีคนวางแผนจะทำร้ายคุณเหรอครับ ทุกคนต่างก็รู้ดีว่าช่วงเนี้ยมีข่าวของคุณเป็นจำนวนมากนั่นเป็นเพราะว่าคุณทำให้ใครไม่พอใจเขาหรือเปล่าครับ ก็ปกติฉันเป็นคนที่ไม่ชอบหาเรื่องใครก่อนแต่ก็เลี่ยงไม่ได้ที่มักจะมีคนมาหาเรื่องฉันนะคะ ฉันเชื่อว่ามีพี่น้องสื่อมวลชนบางท่านคงทราบข่าวแล้วว่าหลายวันก่อนคุณนายสกุลเซี่ยเพิ่งรับฉันเป็นลูกบุญธรรมแต่เรื่องที่บังเอิญมากคือในวันที่สองหลังจากที่ฉันเข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านในฐานะของลูกบุญธรรมนะคะ ลูกสาวของตระกูลเซี่ยก็ถูกหาตัวพบและหลังจากนั้นฉันก็เกือบจะถูกฆ่าตาย หนึ่งนั่นคิดจะทำอะไรกันแน่เนี่ย ความบังเอิญทั้งหมดเนี้ยมันทำให้ฉันอดไม่ได้ที่จะสงสัยในตัวของลูกสาวตระกูลเซี่ยที่เพิ่งกลับมา ดังนั้นฉันจึงทำการตรวจสอบ ปรากฏว่าฉันพบกับเรื่องที่น่าสนใจมากๆหลายเรื่องเลยค่ะ ตีด ลูกสาวที่หายตัวไปของตระกูลเซี่ยคนนี้ไม่ทราบด้วยว่าเหตุผลใดถึงได้มีน้องชายที่หน้าตาเหมือนกับเธอมากขนาดนี้ เหลวไหล คนคนนั้นไม่ใช่ฉันสักหน่อยนั่นมันรูปที่เธอตัดต่อมาแน่ๆ แชะแชะ ฟุบ พวกแกรู้ว่าฉันเป็นใครไหมกล้าดีไงมาขวางทางฉัน ฉันเป็นคนสั่งให้พวกเขาขวางเธอไว้เอง พี่เสี่ยวไป ก็จริงค่ะ รูปภาพอาจจะโกหกคนได้ แต่ผลการตรวจดีเอ็นเอไม่มีทางโกหกใคร ผลการตรวจดีเอ็นเอของคนในรูปทั้งสองคนออกมาแล้ว ยืนยันว่ามีความเกี่ยวข้องกันทางสายเลือด อ๋อ พูดถึงเรื่องตรวจ ดี เอ็น เอ มีเรื่องที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกนะคะ ตีด ไม่ต้องห่วงครับคุณสวีผมเปลี่ยนข้อมูลในผลตรวจเรียบร้อยแล้ว คนที่จะปลอมตัวเป็นคนที่รับการตรวจ ดี เอ็น เอ ผมก็เตรียมไว้แล้ว สามีภรรยาตระกูลที่ไม่มีทางรู้แน่นอนครับ โถ่เว้ย ใครเป็นคนอัดเสียงไว้กันแน่ ว่าไงนะ ผลตรวจถูกเปลี่ยนเหรอ สวีเฮิร์น่ามันหมายความว่าอย่างไงกันแน่ ผลตรวจของจริงที่ถูกเธอเปลี่ยนอยู่ที่ไหน คุณสวีคุณมีอะไรจะอธิบายไหมคะ ฉันไม่เข้าใจว่าเธอกำลังพูดอะไรอยู่ เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับฉัน ในมือซูโม่ไม่มีหลักฐานผลตรวจใบนั้น ฉันก็ทำลายเรียบร้อยแล้ว แค่ฉันไม่ยอมรับยายนั่นก็ทำอะไรฉันไม่ได้ ฟุบ อ๋อ ผมก็ว่าทำไมถึงรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาพวกคุณ หลายวันก่อนสองคนที่ผมเห็นในซอยแคบใช่พวกคุณหรือเปล่าครับ ซซอยอะไร ซอยอะไร ไม่ใช่ ผมยังไม่ทันได้บอกเลยว่าเกิดอะไรขึ้นในซอยนั้นบ้าง คุณรู้ได้ไงครับว่าไม่ใช่พวกคุณนะ รบกวนช่วยเปิดคลิปนี้หน่อย ผมยังไม่ได้ส่งงานเลยครับ ยายนั่นยายนั่นบอกให้ฉันปลอมตัวเป็นเสี่ยเทียนยายนั่นเป็นหลานสาวของตระกูลเสี่ย พวกแกจับตัวยายนั่น มีประโยชน์มากกว่าจับฉัน ฉันไม่ใช่ใครทั้งนั้น ใช่แล้วยายนั่นไม่ใช่ลูกสาวของตระกูลเสี่ย แม้ว่าตามฐานะฉันจะเป็นหลานสาวของตระกูลเสี่ย แต่ฉันไม่เคยได้รับการยอมรับจากตระกูลเสี่ยเลย ถึงพวกคุณจับฉันไปเรียกเงินก็ไม่ได้อยู่ดี แต่ถ้าวันนี้พวกคุณยอมปล่อยพวกเราไปแล้วก็ พวกเราจะบอกให้ก็ได้ว่าลูกสาวตัวจริงของตระกูลเสี่ยคือใคร ทำไม ที่แท้คนกลุ่มนั้นเป็นแผนของเธอเองเหรอ ดังนั้นคุณสวียอมรับเรื่องที่คุณทำแล้วใช่ไหมคะ พลิกล็อกเลยนะไม่นึกว่าลูกสาวของตระกูลเซี่ยจะเป็นตัวปลอม เรื่องในบ้านเศรษฐีซับซ้อนมากจริงๆแต่ว่าข่าววันนี้จะต้องเป็นข่าวดังแน่ๆฉันเป็นคนทำแล้วยังไงล่ะที่ฉันทำไปก็เพราะหวังดีกับสกุลเซี่ยทั้งนั้น ทุกท่านก็น่าจะเป็นที่ทราบกันเยอะคุณป้าของฉันหรือก็คือคุณนายสกุลเซี่ยมาจากสกุลเฮ่อซึ่งทางสกุลเฮ่อให้ความสำคัญกับเรื่องความกตัญญูรู้คุณมาก ดังนั้นฉันไม่มีทางอนุญาตให้คนที่ไม่มีคุณธรรมไม่รู้จักกาลเทศะกลับเข้ามาในสกุลเซี่ยเด็ดขาด ดังนั้นลูกสาวของตระกูลเซี่ยคือ ก็คือซูโม่ไง ดูถ้ากระต่ายน้อยคงอยากจะชำระความแค้นด้วยตัวเองสินะ คุณสวีรู้แต่แรกว่าซูโม่เป็นลูกสาวของตระกูลเซี่ย ในฐานะที่เป็นหลานสาวของคุณนายเซี่ยไม่เพียงแต่ไม่ช่วยให้ครอบครัวได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแต่กลับยังทำทุกวิถีทางเพื่อทำลายชื่อเสียงของซูโม่คุณที่จะทำอะไรกันแน่ ฉันจะทำอะไรเหรอ ฉันก็บอกไปแล้วไง ฉันไม่อนุญาตให้คนที่ไม่มีคุณธรรมกลับมาที่สกุลเซี่ยนะ ถ้างั้นฉันก็อยากรู้ค่ะว่าฉันไม่มีคุณธรรมตรงไหน ไม่รู้จักบุญคุณแต่ด่าว่าแม่เลี้ยงที่อุตส่าห์เลี้ยงดูเธอมาหลายปีเพียงเพื่อเงินทองและผลประโยชน์ แบบนี้จะบอกว่ามีคุณธรรมเหรอ อย่ามาใส่ร้ายกันนะทั้งๆที่แม่เลี้ยงคนนั้น สวีเฮอน่าฉันรู้ว่าคุณอยากจะพูดอะไร ฉันว่าเราเชิญเจ้าตัวมาพูดเองดีกว่าไหมแบบนี้น่าจะโน้มน้าวได้มากกว่าไม่ใช่เหรอ เธอคิดว่าฉันไม่กล้าเหรอทำไมนางซูโม่ดูไม่กลัวเลยสักนิดนะ แกนางเด็กไม่รู้จักบุญคุณฉันอุตส่าห์เลี้ยงแกมาตั้งหลายปี ตอนนี้แกดังแล้วมีเงินแล้ว แกสักแดงเดียวก็ไม่ยอมให้ฉันเลยหรือไง แกกำลังจะฆ่าพวกฉันใช่ไหม คุณคือคนที่รับเลี้ยงเทียนเทียนไว้เหรอคะ ใช่นะสิไม่งั้นคุณคิดว่าลูกสาวของพวกคุณจะอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้เหรอ รอดเหรอ <laughs> ไหนคุณบอกฉันว่าพวกคุณรับฉันมาจากสถานสงเคราะห์ไม่ใช่เหรอ เออฉัน ไม่ว่าอย่างไงแม่เลี้ยงก็เลี้ยงเธอมาตั้งหลายปีเธอทำแบบนี้กับเขาได้ยังไงเนี่ย ตีด อะไรคือสั่งหรือไม่สั่งฉันไม่เยี่ยมลูกตัวเองมันผิดเหรอ เรื่องที่พวกเราตัดขาดกันฉันจำได้ว่าฉันพูดไม่ต่ำกว่าหนึ่งครั้งแล้วนะ ดังนั้นอย่าคิดจะอ้างความสัมพันธ์ก่อผู้หวังผลประโยชน์จากฉันเลยแม้แต่นิดเดียวฉันว่าคุณอย่าเสียเวลาดีกว่านะ ซูโม่เธอทำแบบนี้ได้ยังไง ตอนนี้เธอดังแล้วมีชื่อเสียงแล้วเธอก็จะทอดทิ้งแม่เลี้ยงคนนี้แล้วเหรอ ไม่จริงมั้งซูโม่เป็นคนแบบนี้จริงๆเหรอ ฟังจากเสียงในคลิปเป็นเสียงของคนทั้งสองคน ซูโม่เธอมีอะไรจะพูดอีกไหม ฟุบ ทอดทิ้งเหรอใครทอดทิ้งใครกันแน่ ตอนนั้นเป็นคุณเองที่รับเอาเงินห้าล้านของเซียวหน้าและรับปากให้ฉันถอนหมั้นกับกู้เหยียนเจิงโดยที่ไม่สนใจว่าฉันจะถูกใส่ร้ายหรือเปล่ามาตอนนี้จะบอกว่าฉันทอดทิ้งคุณน่ะเหรอ ไม่คิดว่ามันตลกมากหรือไง เออฉันตอนนั้นฉันไม่มีทางเลือกนี่นะ มีหน้าซูโม่ถึงดูไม่หวาดกลัวอะไรเลยที่แท้ก็เตรียมการไว้ก่อนแล้ว เดิมทีฉันอยากจะขอบคุณที่หลายปีมาเนี่ยคุณเลี้ยงดูลูกสาวของฉันแต่ไม่นึกเลยว่าคุณจะเป็นคนไร้ยางอายแบบนี้ ยังมีอีกเรื่องนะคะที่ไร้ยางอายมากกว่านี้อีกละค่ะ จะว่าไปก็ต้องขอบคุณลูกสาวตัวปลอมคนนี้มากๆเลยนะ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขาพยายามจะฆ่าฉันความทรงจำของฉันคงไม่กลับมาเร็วขนาดนี้ เทียนเทียนตอนนั้นตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่